สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง วันนี้เรามาพร้อมกับการวิเคราะห์ดวงประจำปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับชาวราศีกันย์ ปีนี้ชาวราศีกันย์จะพบกับโอกาสและความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในหลายด้าน ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรักและสุขภาพ และแน่นอนว่ามีเคล็ดลับเสริมดวงมาแนะนำด้วยค่ะ อย่ารอช้ามาดูดวงของคุณไปพร้อมกันเลย ในปี สองพันยี่สิบห้า การงานของชาวราศีกันย์โดดเด่นมาก โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการวางแผน การจัดการ หรือการแก้ปัญหา คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่ช่วยเพิ่มความก้าวหน้าในสายงานของคุณ และมีโอกาสได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้า ให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญ สำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ ปีนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมในการปรับเปลี่ยน โดยเฉพาะงานที่ใช้ทักษะ การคิดวิเคราะห์ หรือการทำงานเป็นทีม ระวังเพียงเรื่องการจัดการเวลาให้สมดุล การเงินของคุณในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ดี คุณจะมีรายได้ที่มั่นคงจากงานประจำ หรือธุรกิจที่คุณลงแรงไปในปีก่อนๆ อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งของฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะในช่วงกลางปี การวางแผนการเงินล่วงหน้าและการเก็บออมจะช่วยสร้างความมั่นคงในระยะยาว ความรักของคนเกิดราศีกันย์ คนโสด ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ คุณอาจพบคนที่น่าสนใจจากการทำงานหรือกิจกรรมร่วมกัน คนที่เข้ามาในชีวิตคุณปีนี้จะมีความจริงใจและช่วยสนับสนุนคุณในหลายๆด้าน คนมีคู่ ความรักของคุณอยู่ในเกณฑ์มั่นคง มีโอกาสวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น การซื้อบ้านหรือการขยายครอบครัว แต่ระวังเรื่องการสื่อสารผิดพลาดที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ สุขภาพของชาวราศีกันย์ในปีนี้โดยรวมแข็งแรงดี แต่คุณควรระวังปัญหาที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารและการปวดหลังจากการทำงานหนัก ควรใส่ใจเรื่องอาหารการกินและการพักผ่อนที่เพียงพอ การออกกำลังกายที่ช่วยผ่อนคลาย เช่น โยคะหรือการเดินเล่น จะช่วยปรับสมดุลร่างกายและจิตใจ วิธีเสริมดวงของชาวราศีกันย์ ข้อหนึ่ง สวมใส่เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับที่มีสีเขียวอ่อนหรือสีฟ้า เพื่อเพิ่มพลังด้านความสงบและโชคลาภ ข้อสอง ทำบุญด้วยการบริจาคอาหารหรือสนับสนุนกิจกรรมเพื่อการศึกษา เพื่อเสริมดวงด้านการงานและการเงิน ข้อสาม ปลูกต้นไม้ที่ช่วยเสริมพลังงานดี เช่น ต้นไม้มงคลอย่างพลูด่างหรือเฟิร์น เพื่อเพิ่มความสดชื่นในบ้าน ในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับชาวราศีกันย์ ถือเป็นปีที่คุณจะได้แสดงศักยภาพในทุกด้าน ทั้งการงานที่ก้าวหน้า การเงินที่มั่นคง ความรักที่อบอุ่น และสุขภาพที่ดี แม้ว่าจะมีเรื่องให้ต้องระมัดระวังบ้าง แต่ด้วยความรอบคอบและความพยายามของคุณ จะช่วยให้ทุกอย่างดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกคนมีความสุข และประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตในปีนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดคำทำนายดีๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ